ฌานเนี่ย มันเห็นคมชัดต่อเนื่องเห็นเป็นจริงเป็นจังในขณะนั้น และละเอียดสุดเนี่ยจนกระทั่งชัดเจนเนี่ย มันก็เลยเห็นตามความเห็นตามความเป็นจริงว่าจริงในขณะนั้น แต่ถ้าอำนาจฌานเสื่อมเมื่อไรก็จะเห็นว่า สิ่งที่เป็นนิมิตหมายที่เราเห็นอยู่ว่าเป็นจริงเป็นจังเนี่ยมันเป็นของหลอกลวงแหละ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกตกอยู่ในข่ายของอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะเราไปสำคัญตนมั่นหมาย เมื่อเราปฏิบัติสมาธิเข้าไปหรือเจริญวิปัสสนาเข้าไปแล้วก็ไปเห็นสิ่งเหล่านี้ การเจริญวิปัสสนาเนี่ยเห็นสิ่งเหล่านี้จะเห็นว่าเป็นจริงเป็นจังหรือว่าไม่จริงไม่จังก็ช่าง เป็นมันเป็นอุปกิเลสเป็นวิปัสสนูกิเลส แต่ถ้าเป็นสมถะก็คือว่าถ้าอำนาจฌานของเรายังดีอยู่มันก็ดูหวยอะไรอย่างเงี้ย นะมองไปอนาคตหรือระลึกไปในอดีตมันก็คมชัด มันเหมือนเป็นจริงเป็นจังอย่างพระที่ดังกันทั่วไป หรือคนที่ได้ฌานเนี่ย นะสามารถมันเหมือนกับเป็นผู้วิเศษเลย แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยถ้ามันเราพอเราดังมากเข้าเหมือนเหมือนกับว่ามีคนขึ้นมากเข้ามากเข้ามากเข้าแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะประกอบ เหตุก็คือเจริญสมาธิให้คมชัดต่อไปเนี่ย นิมิตที่เกิดขึ้นมันชักเลอะเลือนแล้ว ถ้าเรายังหลงไปตามมันอยู่ก็เรียกว่าสัญญาวิปลาสจิตวิปลาส ก็กลายเป็นทิฏฐิวิปลาสขึ้นมาจิตมันไปสำคัญตนเหมือนนักปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติใหม่ๆนะมีที่เคยอยู่กับข้าพเจ้าเนี่ย เสร็จเรียบร้อยพอปฏิบัติทำไปแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเห็นนิมิต เป็นนิมิตนอกตัวนะก็หลงไป นะมันไปทางไหนก็เดินตามมันไปกลางค่ำกลางคืนบางทีนี่เดินไม่หลับไม่นอนทั้งคืนนะ นะหรือคนที่อยู่ในวัดปัจจุบันเนี่ยมันมันมีอยู่ที่วัดเนี่ยมันเหมือนกับวิปลาสอย่าง เด็กวัด อ้าว เดินเดินไปมันก็คุย แล้วเราแอบไปข้างหลังไปใกล้ๆเราก็ถามว่า อ้าวนั่นคุยใครก็ เขาจะได้สติขึ้นมาก็บอกเปล่าครับ แต่บางทีก็ก็บอกก็คุยกับพี่บ้างบางทีก็คุยกับอะไรต่อมีอะไรเขาก็พูดเข้าไปเรื่อย แต่เขาคุยเองนะถ้าเขาไม่เห็นเราเนี่ยเขาก็คุยบางทีเข้าห้องน้ำเขาอาบน้ำเขาก็คุยไปเรื่อย เหมือนกับแม่ชีที่เคยอยู่กับข้าพเจ้าเนี่ยที่ว่าเคยเล่าให้ฟังอะ วันดีคืนดีก็เปลี่ยนจากสีขาว นะมาเป็นสีฟ้าฟ้าเหมือนกับไอ้นักบวชในในศาสนาในประเทศอินเดียเนี่ย บางทีก็เปลี่ยนเป็นสีกัดบ้าง บางทีนี่ก็เพราะว่ามันไปหลงนิมิตไง หลงตามจิต จิตมันไปติดเข้าไปกิจไปคล้องในนิมิตก็สำคัญตนมั่นหมาย ว่ารู้โน่นเห็นนี่ เรียกว่าจิตวิปลาส พระพุทธเจ้าให้ทำลายความยินดีแล้วก็ยินร้ายในสิ่งเหล่านี้ทิ้งไปถ้าเราไปยินดีเราไปหลงมันเนี่ยเราก็ มันเป็นวิปลาสไง เราก็ต้องมีสติสัมปชัญญะทำลายความยินดีร้ายให้เห็นตัวผู้รู้ที่สะอาดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้พินาศไป นะการเจริญต้องมีสติสัมปชัญญะสองตัวสติตัวเดียวไม่ได้สติตัวเดียวนี้ทำให้เกิดสมาธิแล้วก็ทำให้เกิดพอเข้าถึงจิตก็จิตมัน เคยมีสัญญาเก่าในอดีตที่ว่ามันเคยทำมาเนี่ยถ้าเราทำมากเข้ามันกลายเป็นวิปลาส ไปสำคัญตนนั้นเป็นจริงเป็นจังใน นะในเวทนาในสุขเวทนานั่นเป็นก็เป็นสุขวิปลาส เป็นทุกขวิปลาส เป็นความคลาดเคลื่อน ทำอะไรเป็นจนกระทั่งเป็นบ้าเป็นหลังทำมากเกินไปเพราะว่าไปหลงอ่ะ อยู่ในหลงในสัญญา อดีตเคยทำมาอย่างนั้นเงี้ยสำคัญตนว่าเป็นชาตินั้นเป็นงี้เป็นงี้เป็นงั้น คิดว่าตัวเองเป็น ระลึกชาติไปเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่อะไรบางทีอะ แล้วก็เข้าไปเข้าไปยึดมั่นถือสำคัญตนว่าตัวเองเคยไปนั่นไปนี่ มันเป็นความวิปลาสทั้งหมด ก็เรียกสัญญาวิปลาส ส่วนละเอียด แค่นั้นเราจะต้องมีสติสัมปชัญญะสองตัวตัดความทำลายความยินดีไล่อย่าไปสนใจไอ้พวกบุเพนิวาสานุสติญาณหรืออตีตังสญาณเนี่ย อนาคตังสญาณหรือว่าเป็นพวก ญาณที่เป็นในไปในอนาคตเนี่ย รู้การไปเกิดมาเกิดอะไรอย่างเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นทำให้เจริญสติสัมปชัญญะตัดอุปทานในตัวนี้ทิ้งไอ้พวก รูปนามที่มันมันมีอุปทานอยู่เนี่ยจะเป็นดีก็ตามชั่วก็ตามเฉยๆก็ตามเนี่ยเป็นพวกสำคัญตนว่าเป็นนิจจังสุขังอัตตาเนี่ย โดยใช้สติสัมปชัญญะทำลายความยินดีร้ายทิ้งอันนี้ทิ้งไป พอได้เห็นสักก็เห็นรู้สักแต่ว่ารู้ เราไปห้ามไม่ได้หรอกไอ้พวกนี้มันเคยมีมามันเป็นกรรมของเราเนี่ย นะเพราะเราไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วพระพุทธเจ้าบอกเรา นะไม่ควรหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็บุคคลผู้ใดมารู้แจ้งชัดซึ่งธรรมะก็คือสติสัมปชัญญะนั่นเองในฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเนืองๆเนี่ย คือสติสติดูใจเต้นใจเต้นเนืองๆเนืองๆเห็นแน่นเครียดโล่งเห็นรูปนามเกิดดับ ก็บุคคลมารู้แจ้งซึ่งธรรมะ ที่ปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า ไม่งอนแง่นคลอนแคลนบุคคลผู้นั้นเมื่อรู้ความนี้แล้วควรเจริญไว้เนืองๆก็เจริญไว้แค่นั้นนะ การที่เราเจริญเนืองๆไปเรื่อยๆโดยอารมณ์ความเป็นปกติ นะยิ่งเห็นชัดเจนต่อเนื่องได้ก็ดีถ้าไม่ชัดเจนก็ดูที่มันปรากฏแบบเนืองๆสบายๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆชั่วชีวิตเนี่ย เพราะอารมณ์กรรมมันจะมาหนักบ้างเบาบ้างอะไรแต่มีอะไร ก็เราก็ห้ามไม่ได้ นะดีบ้างชั่วบ้างก็อยู่ที่กรรมที่มันจะมาสนองเราเราไปสำคัญตนมันหมายมั่นหมายไม่ได้ เราจะต้องปฏิบัติแนวนี้แนวนี้ให้กลายเป็นสุขวิปลาสไปไปสำคัญตนว่าเป็นนิจจังสุขังอัตตา ดังนั้นเราเจริญสติสัมปชัญญะตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนว่าเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมแล้วเราก็จะ ตัดความยึดมั่นถือมั่นในอุปทานในกายเวทนาจิตธรรมให้เห็นสักแต่ว่ากายสักแต่ว่าเวทนาสักแต่ว่าจิตสักแต่ว่าธรรม ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่ใช่เวทนาเราไม่ใช่จิตเราตัวผู้รู้นี่ก็ไม่ใช่ของเรา เพราะนั้นเนี่ยบางทีข้าพเจ้าเคยไปถามพวกร่างทรงมาบอกว่าโอ้ พระแม่กวนอิมมาทรงแล้วก็บอกเอ๊ะมันยังไงกันแน่พระแม่กวนอิมเนี่ยมีที่นี่ก็มีมีที่โน่นก็มีที่นั่นก็มีเป็นสิบสิบยี่สิบร่าง เขาบอกอ๋อเขาแบ่งภาคกันมาไอ้นั่นเป็นเรื่องลัทธิศาสนาอื่น นะเขาจะแบ่งร่างกันเหมือนกับคน คนบางคนเนี่ยมีความคิดเนี่ยที่จิตใจเป็นหนึ่งเดียวแต่บางคนเนี่ยมีความคิดในหัวสมองเป็นร้อยเรื่องพันเรื่องเกิดเกิดดับดับเนี่ย สามารถทำงานได้หลายๆรูปแบบ ในในในเวลาเดียวกันเนี่ยสั่งการคนนั้นทำนี่คนนี้ทำให้นั่นคนนั้นทำให้นั่น ไอ้พวกนี้มันจะกลายเป็นทำให้เกิดความวิปลาสได้เพราะฉะนั้นพระองค์จึงให้เจริญสติสัมปชัญญะเพื่อทำลายการยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนเนี่ย ซึ่งเป็นสัญญาวิปลาสจิตวิปลาสหรือว่าทำให้เห็นเป็นความเห็นที่วิปลาสขึ้นมา ด้วยการมีเจริญก็เรียกว่าเขาบอกไม่ต้องเชื่อโดยการ ถูกต้องตามลัทธิของตน ไปไปสำคัญตนเนี่ย หรือไม่ต้องเชื่อในการฟังตามเป็นของเก่าตื่นข่าวอ้างตำรานึกเดาคาดคะเนตึกตามอาการถูกต้องตามลัทธิของตนคนที่พูดเชื่อถือได้สมณะผู้นี้เป็นครูบาอาจารย์ของตนเนี่ย หลักการรามาสูตรบอกไม่ให้เชื่อถ้าเราเจริญสติสัมปชัญญะในสติปัฏฐานสี่แล้วเนี่ยมันก็จะไปตัดความเห็นนั้นนี้ทันทีเลย ไม่ต้องไปท่องตำราเลยแค่เจริญสติสัมปชัญญะให้ตรงทำลายความยินดีที่มันเกิดขึ้น ในฝ่ายบุญญาภิสังขารก็ดี ในฝ่ายที่ว่าเป็นเป็นสุขเวทนาก็ดี สุขวิปลาสหรือบุญญาภิสังขารอภิสังขารคือสังขารการปรุงแต่งในบุญที่ว่าที่ละเอียดยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆหรือการปรุงแต่งในบาปทำให้เกิดทุกขวิปลาส การปรุงแต่งทำให้ทำในฌานทำให้เกิดการที่เรียกว่านิจจังสุขขังอัตตาขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วเจริญสติสัมปชัญญะเพื่อทำลายความยินดียินร้ายนี่ก็สรุปแล้วก็คือทำตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าให้ได้เนี่ย คือทำจิตบริสุทธิ์ให้ได้เนี่ยจะได้บรรลุพระนิพพานที่แท้จริง เพราะนั้นเรื่องจิตวิปลาสเนี่ยเป็นเรื่องการประกอบที่เรียกว่าจิตนี่ประกอบ นะเวทนาก็ดีที่เป็นสุขทุกข์แล้วก็เฉยๆก็ดีประกอบ กับสัญญาเก่าในอดีตก็ดีหรือประกอบในความคิดที่จะไปในอนาคตก็ดี นะปรุงแต่งไปเรื่อยก็ดีเนี่ยเป็นเป็นเป็นความเห็นที่วิปลาสทั้งหมด นะทำให้เกิด นะสัญญาวิปลาสจิตวิปลาส นะแล้วก็ทำให้เกิดทิฏฐิคือความเห็นวิปลาสขึ้นไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา พึงทำความเห็นให้ตรงก็คือ ทำลายความยินดีร้ายออกไปเสีย นะ ข้อปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างสำรวมอินทรีย์โภชเนมัตตัญญุตาชาคริยานุโยคเนี่ยสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะบริโภคอาหารได้พอควรทำความเพียรไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยความเห็นก็คือเห็นกายในกายก็คือเห็นกายแล้วก็ความรู้สึกในกายเวทนาก็คือความแน่นอกเครียดศีรษะและความรู้สึกภายใน หรือเจ็บก้นเจ็บอะไรเวลานั่งสมาธิหรือยืนนานๆเจ็บฝ่าเท้าแล้วก็ดูความรู้สึกภายในเป็นทางเดิน เนี่ยเพื่อละความถือมั่นในกายนี้ในเวทนานี้จิตนี้ธรรมนี้ นะเดี๋ยวโดยเฉพาะจิตวิปลาสเนี่ย นะให้มีความรู้สึกเข้าไว้เดี๋ยวมันก็ทำลายทิ้งไปเองความยึดมั่นถือมั่นถึงอารมณ์กรรม ต่างๆเก่าๆมันจะมีมาสนองแต่เราก็มีให้สติตรงสัมปชัญญะเข้าไว้มันจะทำลาย ไอ้สิ่งเหล่านี้ทิ้งไปเอง นะค่อยเป็นค่อยไป สิ่งเหล่านี้มันไม่เป็นของจริงของจังไม่ว่าสุขก็ตามทุกข์ก็ตาม บุญก็ตามบาปก็ตามมันไม่ใช่ของจริงฌานสมาธิก็ไม่ใช่ของจริง นะมันเป็นความเห็นที่วิปลาสคลาดเคลื่อนไปเห็นว่าเป็นนิจจังสุขขังอัตตาเห็นว่าเป็นสุขเห็นว่าเป็นทุกข์ ทุกข์ก็ไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยงฌานสมาธิก็ไม่เที่ยง แล้วเป็นอนัต